สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ผมจะพาไปดูจุดท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติพุเตยสองจุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็นจุดเครื่องบินเลาด้าแอร์ตกและจุดที่สองจะเป็นจุดชมวิวป่าสนสองใบสำหรับท่านที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปคงรู้จักข่าวนี้เป็นอย่างดีนะครับ เหตุการณ์เครื่องบินตกที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นข่าวใหญ่มาก ผมสนใจมานานแล้วครับว่าอยากมาที่นี่แต่ด้วยการทำงานไม่ได้มาสักทีช่วงนี้ออกงานแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเจ้าหน้าที่แนะนำผมว่ารถยนต์สามารถเข้าไปได้ ผมเลยขับรถเข้ามาครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ จะบอกจุดแวะก็ไม่เชิง จะเป็นจุดที่เข้ามาชมนะครับ ก็จะเป็นจุดบริเวณเครื่องบินตก เลาด้าแอร์ ออกจากอุทยานแห่งชาติพุเตยมาขับมาก็ประมาณ หก กิโลเมตรที่นานเอาเรื่องทีเดียวครับ เพราะว่าเป็นทางอย่างต้นคลิปเลย แล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือสนสองใบ เดี๋ยวไปดูกันครับ
สำหรับเส้นทางจากจุดเลาด้าแอร์ไปป่าสนสองใบ จะเป็นทางลงเขาและขึ้นเขาไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับ ขี่ได้ง่ายๆ แต่จะเป็นทางลักษณะของเลาะหน้าผาครับ แล้วก็จะมีต้นไม้บังวิวไว้ ถ้าไม่มีต้นไม้ผมมองว่าน่าจะเสียวเอาเรื่องทีเดียว มาถึงจุดนี้เป็นจุดจอดรถจุดที่หนึ่งครับ ผมเห็นว่ามีจุดจอดรถจุดที่สองแล้วมีทางขึ้นไปดูแล้ว น่าจะสู้ไหวอยู่แล้ว ผมเลยเปลี่ยนเกียร์ครับ เตรียมพร้อม หลังจากนั้นก็ขับเคลื่อนต่อไปครับ พอไปได้สักแป๊บ รู้เลยว่าคิดผิดทันทีครับ จากคลิปวิดีโอจะดูเหมือนไม่ชันนะครับ แต่ความจริงนี่ทั้งชันทั้งลื่น แล้วก็มีฝนตกทำให้พื้นแฉะๆด้วยครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปที่สองผมจะมาอธิบายเรื่องของพื้นที่นี้อีกทีนะครับ ฝากติดตามต่อครับ
ตอนนี้ผมจะไปป่าสนสองใบครับ แต่เห็นเนินแล้วเนินนี้ไม่สู้ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ต้องทดสเตอร์ละตามประสบการณ์ที่เคยใช้รถมานะ ส่วนเจ้า ซี อาร์ วี คันนี้นี่เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดินไปสุดเนิน ถ้าเจอจุดชมวิวก็เดี๋ยวได้วิดีโอสวยๆ โอเคครับ เดี๋ยวหาจุดจอดรถแล้วก็เดินต่อ